นี่ถ้าถ้าว่าเราเก็บไอ้กอบลังครับไอ้หลวงหลวงมุมนะครับนะหลังเนี้ยตามลังเนี่ยขึ้นมาอันนี้สีมันกระจับของในกระจับไป
เกินเกินระดับที่เรากำหนดไว้อะน้ำมันก็จะ ระบายออกไปเลย
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เราก็ไม่ได้ไปไปไปทุ่มไปซ่อมแต่ว่า ถ้าตรงนั้น ก็ล่อแต่บานมาเสียบอย่างเดียวเลยตอนนี้น้อง
อ๋อ ค่ะ
คานพร้อมกับงานขุดลอกเนี่ย ตอนนี้งานงานขุดลอก
ค่ะ
มันเป็นงานเก็บ เห็นไหมฮะร่องบานอะไรตอนนี้พวกร่องบาน
สิบ ช่อง
ครับ
ค่ะ
สิบช่องอ่า มันจะเป็นบานเดี่ยว
ยังไงนะคะ
มันจะเป็นบานคู่
อา ค่ะ
บานคู่ก็คือมันจะมัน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 จะสลับอยู่อย่างนี้ฮะ
อืม
อ่าเวลาน้ำเวลาน้ำมาเนี่ยเราก็อ่า อ่าก็ก็ก็เหลือแต่แต่งแต่งแต่งรูปแต่งแต่งรูปแบบแล้วนะฮะ
ค่ะอืม
อ่าในในในด้านท้องคลองความกว้างความจริงตอนนี้มันก็จะเหลือเฉพาะอ่า ทางเท้า
ทางเท้า
ทางเท้าด้านหน้าเนี่ยมันจะเป็นสะพานสะพานอีกตัวหนึ่งนะฮะ
อ๋อค่ะ อ๋อ ค่ะ
อ่าซึ่งซึ่งอ่าในในเราไม่ได้มาเพราะว่า อ่า อ่า ตัวสะพานด้านหน้าเนี่ยมันยังรอได้อยู่เพราะว่า
อา ยังรอได้อยู่
พอ ส่วนส่วนประกอบอย่างอื่นที่มันมันยังที่ที่ที่เป็นเหล็กตัวเนี้ยเห็นไหมฮะมันจะเป็น
ค่ะ
มันจะเป็นช่อง stop log ผมว่าผมว่าที่กรมเราคิดอะก็คือในเมื่อทำคลองระบายแล้วอบต.รู้สึกว่าจะมีสองสามอบต.ที่ที่ที่คลองสายนี้ผ่านอะ
ค่ะ ค่ะ
แต่พอเสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วมันจะสวยนะฮะ
ค่ะ พอเสร็จ มันลึก
<laughs> เพราะถ้าเกิดว่าฉุกเฉินขึ้นมาเนี่ยเราเกิดระบายน้ำแล้วคนที่มาอยู่ในคลอง มันจะเร็วมากเลยฮะน้ำไม่ถ่ายโอนให้ ให้พื้นที่
อืม อืม
ยังเลยยังเลยได้เลยนะ
ค่ะ
จ้ะ มันรับน้ำได้แค่สามร้อย
อืม เออ
เราเลยระดับไบลิ่ง
ค่ะ
เพื่อ เกิดในกรณีที่น้ำมันบ่ามาจริงๆเนี่ย เมื่อกี้ที่คุณอยู่
เข้าไปดูคือน้องว่า ไปดูตรงนั้น
ผมก็เพิ่งกลับมาเมื่อเมื่อเช้าเนี่ยฮะ
ค่ะ
ตรงหน้าออฟฟิศนู้นน่ะเห็นไหม
ค่ะ
อ่าถ้าเกิดว่าเขาเขาได้ดำเนินการทำสะพานตลอที่เรามาเมื่อกี้
ค่ะ
เราไม่ต้องเราไม่ต้องใส่บานก็ได้นะ
อืม
หลายคันแล้วก็จอดอยู่ที่